อ่ามาส่งมอบกับอีกหนึ่งผลงานนะคะสำหรับ Mercedes-Benz นะคะ ซี แอล เอ ของเรานะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะ ชุดไฟ daylight เหลืองนะคะ ตอนนี้ก็คือทำการเปลี่ยนชุดไฟ daylight นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนมานี่คือทั้งเหลืองทั้งแบบว่าแสงแทบหายนะคะพี่ๆแต่ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือพามาชมความสวยของน้องกันบ้างนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ และที่สำคัญคือ มีฟื้นฟูด้วยนะคะ ให้ดูโคมคือใสมากนะคะ เหมือนเบิกโคมใหม่เลยนะคะ พี่ๆให้ดูความสวยแบบความใสนะคะ ตัวชุด daylight นะคะ ตัวเปลี่ยนเส้นนำแสงนะคะ ก็คือใส่ตรงรุ่นนะคะ ไม่มีไฟโชว์ on board นะคะ และที่สำคัญคือสภาพโคมนะคะ ก็คือให้ดูเลย เหมือนเบิกโคมใหม่เลยนะคะพี่ๆอ่าดูหนึ่งข้างนะคะ ให้ดูเลย สวยมากนะคะ เนี่ย คืองานไม่ได้เนียนอย่างเดียวนะคะ คือแบบชุดไฟ daylight ก็สวยโคมก็ใสและที่สำคัญคือสภาพขอบโคมนะคะ อยู่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเปิดโคมที่ ดี เค นะคะ มาสภาพไหนก็กลับไปแบบสภาพนั้นเลยก็คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และสำหรับที่แบบว่าที่เข้าไปที่ร้านไม่ชำนาญแน่นอนนะคะ สภาพขอบโคมเยินนะคะ เปิดไม่เป็นก็แตกนะคะ และเป็นรอนมาม่าอีกเสียหายอีกนะคะ ก่อให้เกิดใช้ไปแล้วก่อให้เกิดน้ำเข้าไอขึ้นได้นะคะ น้ำเข้าไม่ว่าลงกล่องอีกคราวนี้เสียหายหนักเลยนะคะ ถึงอยากให้เช็คข้อมูลให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเลือกซื้อสินค้านะคะ เช็คโปรไฟล์ร้านนิดนึงชำนาญเรื่องอะไรนะคะ ก็ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าที่พูดเนี่ยคือ เป็นข้อมูลดีๆสำหรับพี่ๆที่เล่นรถอยู่นะคะ เช็คข้อมูลให้ดีเลยนะคะ และสำหรับเคสนี้นะคะ ก็พร้อมส่งมอบนะคะ คือก่อนมานี้เป็นไงพี่ตูน daylight นะคะ daylight เหลืองนะคะ โคมไฟหน้าแตกลายงานะคะ และที่สำคัญคือมีไอน้ำขึ้นมานะคะ เพราะว่าโคมของเดิมนะคะ มีรอยรั่วนะคะ นี่คือทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อย test น้ำเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งมอบคือมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทำไฟที่ ดี เค ครบจบที่เดียวนะคะ คือหายห่วงเลยนะคะ ก็ฝากถึงพี่ๆด้วยนะคะ และสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ อยากทำไฟนะคะ มีปัญหาโคมไฟหน้าแตกลายงานะคะ ไฟหน้าไม่สว่างนะคะ ก็เข้ามาใช้บริการที่ ดี เค ได้เลย หรือโทรหาปาเดียเขานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ปาเดียเบอร์เดียวเท่านั้น และผลงาน ดี เค ต้องออกจาก ดี เค เท่านั้นนะจ๊ะ โอเค เคสงานวันนี้พร้อมส่งมอบกับอีกหนึ่งเคสนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นเป็นไงพี่ตูน หมุนตัวรอบๆเลย เต็มคาราเบลเลยนะคะ รอส่งมอบเพียบนะคะ เนี่ย โอ้ โห